สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ สโลแกนของที่นี่สำหรับลูกค้าซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ ส่วนแม่ค้าสโลแกนคือขายที่ใช้ เช่นเดียวกันค่ะ เป็นคนชอบ belt bag มากๆค่ะ ส่วนมากสินค้าทุกแบรนด์ ทุกยี่ห้อที่พี่ขายก็จะมี belt bag หรือคาดอกคาดเอวที่เราเรียกกันนั่นแหละค่ะ วันนี้พี่แอดมาแนะนำจากแบรนด์ Adidas นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยพี่แอดมีทั้งตัวเป็นพลาสติกใส เป็นไนลอน เป็นหนัง พี ยู ใบนี้เป็นหนัง พี ยู นะคะ คาดเอวได้ คาดอกได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้ แต่สำหรับที่นี่พี่แอดจะมีทั้งข้อควรระวัง เช่นเดิมค่ะ สายถ้าเป็นกรณีแบบนี้ให้ทุกคนระวัง เห็นไหมคะ ถ้ามันหักไปมันก็ไม่สามารถจะใช้งานได้แล้ว ตัวนี้คือข้อควรระวังในการใช้สาย ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากบอกก็คือสายของเขาสั้นนะคะ ถ้าเกิดผู้ชายตัวใหญ่ๆ น่าจะมีปัญหา ผู้หญิงไม่ต้องซีเรียสค่ะ ใช้ได้อยู่แล้วเป็นทั้งคาดเอวคาดอก เดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะเน้นเรื่องการใช้งาน อันนี้เรามาแนะนำตัวสินค้าแต่ละอย่างก่อนเหมือนตัวนี้ค่ะ ตัวซิป ตัวจับเปิดซิปของเขาจะตอกทั้งโลโก้ไว้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นยี่ห้อแบรนด์ ก็จะตอกไว้ในตัวในส่วนของตัวจับซิป ทั้งสองส่วนเลยนะคะ ใบนี้ซิปมีสอง สองซิป คือซิปหน้าแล้วก็ซิปบน อันนี้ก็จะเป็นป้าย เดี๋ยวพี่จะพาดูภายใน ซิปด้านหน้ามีหนึ่งช่องนะคะ ช่องตรงนี้สามารถใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะคะ พี่พาไปรีวิวในส่วนของเรื่องการใช้งาน แต่ณตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของ Material กันก่อน อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นซิปบน ตัวนี้เนี่ยพี่แอใส่ตัวกระดาษไว้นะคะ ส่งจำไว้นะคะ กระเป๋าใช้หลังจากเลิกใช้แล้วอย่าลืมนะคะ Bubble Bag ถ้ามียัดไว้เลยค่ะ กระเป๋าจะไม่เสียทรง เกิดเราซื้อกระเป๋ามาแล้วมีปัญหารูปทรงอาจจะเสีย เปิดแอร์ทิ้งไว้ยัดกระดาษไว้ เดี๋ยวก็จะคืนส่งมาเอง มาดูกันต่อค่ะ ตัวนี้เป็นภายในของซิปนะคะ ภายในของกระเป๋าหลังจากเปิดซิปขึ้นมา ก็จะ เป็นผ้าล่ม อยู่ด้านใน น้ำหนักก็เบา หนัง พี ยู น้ำหนักไม่หนักนะคะ ในส่วนของ พี ยู ส่วนรายละเอียด คาดเอวอย่างที่รู้ค่ะ เราสามารถใช้กระเป๋าใบนี้คาดเอวได้ คาดอกได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยพี่จะชอบใช้งานในการคาดเอวมากกว่าเวลาเราหยิบจับ มันสะดวกบางคนเรียกกระเป๋าแม่ค้า เพราะเห็นแม่ค้าจะใช้งานกระเป๋าลักษณะแบบนี้เยอะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการใช้งานกันบ้างนะคะ กระเป๋าสตางค์ใส่ได้ไหม โทรศัพท์สามารถใส่ได้ไหม กระเป๋าใบนี้น้องมีความยาวจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณสักแปดนิ้วนะคะ ส่วนความสูงก็ประมาณสี่นิ้วครึ่ง โทรศัพท์ใส่ได้ไม่มีปัญหานะคะ พี่ใช้ iPhone เคสหนาพอสมควรโอเคเลย กระเป๋าสตางค์ ใบกลางประมาณห้านิ้วโอเคเลยไม่มีปัญหา มีพื้นที่เหลือๆอีกค่ะ เป็นไงคะ ถูกใจกันไหม ถูกใจชอบใจทักทายกันมานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ